ค้าขายหมึกบดในจังหวัดภูเก็ต ออกมาเปิดเผยข้อดีของโครงการคนละครึ่ง พลัส ว่าการกลับมาครั้งนี้มีการปรับปรุงระบบดีขึ้น สะดวกทั้งคนซื้อและคนขาย ช่วยกระตุ้นให้ช่วยในเรื่องของการเพิ่มรายได้ และอยากให้มีเฟสต่อไปอีกครับ นี่ครับเป็นร้านหมึกบดของ คุณต๋องจักรพงษ์ทุมธารานะครับพ่อค้าขายหมึกบดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเขาได้เปิดเผยกับทีมข่าวนะครับว่าร้านค้าเนี่ยมียอดขายดีขึ้นกว่าเดิมมาก นับตั้งแต่รัฐบาลนำโครงการคนละครึ่ง เดิมเนี่ยมาปรับปรุงเงื่อนไข และพัฒนาระบบใหม่ภายใต้ชื่อคนละครึ่ง พลัส เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนครับ การปรับปรุงครั้งนี้ทำให้การใช้งานง่ายขึ้น และมีการต่อยอดโครงการเดิม เช่น การเพิ่มวงเงินต่อวันให้กับลูกค้า การลดอายุผู้เข้าร่วม และการขยายฐานร้านค้าให้กว้างขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ครอบคลุม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยอดขายของร้านเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากครับ
นอกจากนี้ในฝั่งของร้านค้า การที่ภาครัฐมีการปรับรอบเวลาในการจ่ายเงินให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการให้เร็วขึ้น ยังเป็นข้อดีสำหรับคุณตองโดยตรง โดยช่วยให้เขาสามารถเบิกเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายให้ลูกไปโรงเรียนได้ในทุกเช้า และยังกล่าวติดตลกอีกนะคะว่าเมื่อมีเงินให้ภรรยาไปจับจ่ายใช้สอยในบ้านเร็วขึ้น ภรรยาก็อารมณ์ดีและก็บ่นน้อยลงด้วยนะคะ
ครับ
จึงอยากให้มีโครงการดีๆเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs>
ขณะเดียวกันสำนักงานคลังจังหวัดภูเก็ตก็เปิดเผยข้อมูลล่าสุดนะคะว่ายอดใช้จ่ายสะสมภายใต้โครงการคนละครึ่ง พลัส ของจังหวัดภูเก็ต ณ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสามจุดห้า ล้านบาท และมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นรวม หนึ่งหมื่นแปดสิบหก ร้านค้า ซึ่งสะท้อนถึงความนิยมและประสิทธิภาพของโครงการในการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
มันเพิ่มยอดขายเราในการที่ เราจะซื้อของเพิ่มของอะไรแบบนั้นนะ ซึ่ง แต่ว่าตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนช่วงเวลาการเข้าของต่างแล้ว เนื่องจากว่าผมได้ตั้งแต่หัวรุ่งแล้วก็เก้าโมงเช้ามันก็ดีขึ้นครับ
อืม ก็คือตังเข้าเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
มันอะ
เราเราอยากให้มีโครงการนี้เฟสต่อไปอีกไหมคะ
มันอะถ้าถ้าถ้ามีถ้ามีเรื่อยๆรัฐบาลคงจนแต่ถ้ามีเรื่อยก็ดีครับ